กราบครับกับ ช่อง เทพครั้งนี้คังคกข้าจะมากินลูกอม ลูกอมอันนี้ยังไงล่ะลูกอมที่ก็เปรี้ยวอ่ะแต่ว่ามันมันมันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวที่สุดในโลกหรอกลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเนี่ยอาจจะเป็นรูปนี้ นั่นแหละ นี่คือเบสจะกินไปสองเม็ด ฉันกินไปสองเม็ดแล้วแต่อัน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 นี้สามเม็ดเนี่ยคือ สามเม็ดนี่คือน้าผมกินเองน้าผมไม่โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมากินกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะ อุ้ยเชี่ยแตกเลย นี่ได้สองส่วนเลย นี่ครับรสชาติหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แต่กูทำแตกไปลูกนึงอ่ะเออช่างมันไม่มีผงแล้วกูว่า ต่อไปตาผมแล้วนี่คือลูกอมที่เปรี้ยวมา